กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกมบูอาร์ไคนะครับ วันนี้จะมาแนะแนวทางการเล่นกิจกรรม ปฏิวัติป่วนอีวาคูปาร่านะครับนะ เล่นแล้วได้อะไรเล่นตรงไหนคุ้มยังไงนะครับผมนะวันนี้เราจะมาทำการสรุปกันนะครับนะ อย่างแรกครับต้องบอกไว้ก่อนนะ กิจกรรมนี้จะมีตัวละครพิเศษครับ แจกมาให้ 1 ตัวนะครับผมนะ ซึ่งต้องเป็นตัวละครที่ได้จากการเล่นกิจกรรมนี้เท่านั้น หากใครไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็อดเลยนะครับ ตัวละครที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้เลยครับ
今回のイワンクパーラも
ตัวของโนโรกะนะครับนะ
楽しみだな。
ซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปเรียบร้อยแล้ว โดยเราจะได้ตัวละครโนโรกะนะครับนะ จากการผ่านอีเวนต์ภารกิจเนื้อเรื่องนะครับผมด่านแรกได้มาเลยนะครับ และก็แน่นอนนะ ตัวละครตัวนี้จะเอามาเพิ่มความแม่นยำให้กับปาร์ตี้ เอาไว้ใช้เวลาเจอด่านไหนนะครับผมที่ศัตรูมันมีความสามารถหลบเก่งๆซึ่งแน่นอนครับว่ามันนานๆทีใช้นะดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครสะสมกันละกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้มาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะนานๆทีใช้นะ และก็เวลา คุยนะครับผมกับน้องผู้นี้เนี่ยเราก็จะได้เพชรนะก็ถือว่าเป็นตัวปั๊มเพชรตามเนื้อเรื่องกันละกันนะครับนะจะได้มาง่ายๆครับผมแค่ลุยผ่านเนื้อเรื่องนะครับผม story เล่นปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยได้ง่ายๆครับผมเลเวลก็แค่ 14 เอง มือใหม่เริ่มต้นก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนถัดมานะครับผมหลังจากได้ตัวละครนักเรียนแล้วเรียบร้อย เรามาดูนักเรียนที่ได้โบนัสพิเศษในการลงด่านต่างๆนะครับนะโดยนักเรียนรอบนี้นะครับผมนะก็จะมีดังต่อไปนี้เลยนะครับเอานี้ดีกว่านี่ครับ ตรงส่วนนี้นะครับในก็จะมีนะในเรื่องของช็อกโกแลตนะครับผมถ้าเกิดด่านไหนที่มีของรางวัล drop ไปช็อกโกแลตเนี่ยหากเรามีตัวละครนักเรียนฟูกะจุนโกะอายุมินะครับผมอิซึมินะครับผมขออภัยครับผมอิซึมิโนโรกะออนเซ็นและก็ชินสึออนเซ็นตัวละครเหล่านี้เราก็จะได้ช็อกโกแลตมากขึ้นนะ แน่นอนว่าในส่วนของเครปหนวดนะครับผมก็จะมีจูริอาคาริฮารุนะเชโนออนเซ็นนะครับผมแล้วก็ตัวของอิซึมิชุดว่ายน้ำ และก็สุดท้ายนะครับผมนะตุ๊กตาแม่ลูกดกครับผมก็เป็นเชโนโนโดกะมารินะและก็โทโมเอะนะครับตัวละครเหล่านี้เนี่ยหากเราเอาไปลงด่านเนี่ยและด่านไหนที่มัน drop ของรางวัลเหล่านี้ เราก็จะได้ของเพิ่มขึ้นนะและเช่นเดียวกันนะครับด่านที่เน้นในเรื่องของการ drop ของนะก็จะมีทั้งหมดด่านที่แนะนำจริงๆครับผมจะมีทั้งหมด2ด่านด้วยกันนะก็คือด่าน 5 กับด่าน 6 ครับโดยด่าน 5 นะจะ drop นะครับผมในเรื่องของช็อกโกแลตนะครับผมส่วนตุ๊กตาแม่ลูกดกเนี่ยได้เยอะเหมือนกันทุกคนเลยนะมันได้เหมือนกันทุกอย่างละเพียงแต่ว่าด่านนี้จะเน้นในเรื่องของการ drop ช็อกโกแลตหากเราใส่ตัวละครนักเรียนที่ drop ช็อกโกแลตนะครับผมเพิ่มขึ้นมาทางระบบนะครับผมมันจะจดจำจำนวนตรงส่วนนั้นดังนั้นพยายามลง2รอบนะครับรอบแรกนะใส่ตัวละครนะครับผมที่เน้นในเรื่องของการ drop ช็อกโกแลตเยอะๆและก็รอบที่2ครับผมให้ลงด่านนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งและใส่ตัวละครที่เน้นในเรื่องของโบนัสด้านตุ๊กตาแม่ลูกดกครับทีนี้พอ เรากลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งเรากดเคลียร์ทันทีเราจะระบบนะมันจะจดจำทั้ง2ครั้งเลยนะครับนะเราก็จะได้ตัวละครแล้วก็ของรางวัลเยอะๆนะตรงส่วนนี้ เช่นเดียวกันนะครับด่าน6นะก็แบบเดียวกันนะก็คือพยายามลง2รอบนะครับผมนะเน้นในเรื่องของเครปและก็ตุ๊กตาไม้ลูกดกนี้ และก็สุดท้ายด่าน7ครับผมนะก็จะเป็นด่านที่เน้นในเรื่องของดอกอัตรา ตุ๊กตาไม้ลูกดกนะครับตรงส่วนนี้ก็พยายามลงแล้วก็ใส่ทีมไปซะ แน่นอนนะครับว่าด่านนี้กิจกรรมอีวาคูปาร่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ขึ้นชื่อมากในเรื่องของการหาเงินนะ พอเราได้ของรางวัลจากการลงด่านพวกนี้แล้วนะครับ
お疲れ様です。
แนะนำนะครับผมให้ซื้อของในร้านค้านะครับผมนะที่เราต้องการนะครับ
いただいた支援物資に応じて、私たちからも何かお返しをしますね。
ตอนนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นเก่าบางคนเนี่ยของบางอย่างเรียกว่าล้นแล้วก็เลยอาจจะไม่ต้องแลกนะแต่สำหรับผมเนี่ยก็คือแลกก่อนไว้ก่อนเพราะว่าใช้แม่งไม่เคยพอนะอย่างอีเทอร์เนี่ยผมค่อนข้างเยอะแล้วผมก็คิดว่าผมคงไม่แลกแล้วล่ะนะแต่ถ้าเป็นเศษอีเทอร์นี่ผมยังถือว่าผมยังน้อยอยู่ผมก็คงจะแลกครับผมพวกนี้ต่อมานะ พวก item นะครับนะพวกอุปกรณ์อัปเกรดพวกนี้เนี่ยผมก็คงไม่ยุ่งแล้วล่ะเพราะว่ามีเป็นพันเลยนะแต่พวกหนังสือ skill เนี่ยครับนะอันนี้ผมยังขาดแคลนอยู่ผมก็เพิ่มขึ้นมานะครับส่วนต่อมานะครับผมตราเหรียญยศนะครับอันนี้ได้ยังไงนะครับผมนะเราจะไปเล่นในเรื่องของตุ๊กตานะครับผมนะแลกของ
革命の時間だ。
อันนี้จะใช้นะครับผมนะ
学園の敷地内にある
เศษครับผมตุ๊กตาไม้ลูกดกนะครับผมในการเล่นนะครับ
隊長を模したマトリョーシカはもう見つけられましたか？
โดยเราสามารถจะปรับ
それがあればここで商品と交換することができますよ。
นะ ปรับรอบได้นะครับผมนะตั้งแต่10 30 50นะ แนะนำนะครับว่าเกมนี้นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะแนะนำให้แลกให้หมดนะครับผมนะของรางวัล top เนี่ยนะพวกเศษสูงๆเนี่ยครับผมเอามาให้หมดเลยนะเพราะว่า จำนวนรอบเนี่ยครับผมเนี่ยพอหมดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดของรางวัลเราออกชิ้นใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทางเกมมันจะให้เราสามารถ refresh ได้ทันทีแต่แนะนำว่าอย่า refresh นะครับนะเอาแค่ของสำคัญสำคัญ เอามาให้เยอะที่สุดก่อนละแล้วก็รอบที่1ถึงรอบที่6เนี่ยมันจะมีแต่ของดีๆแต่หลังจากรอบที่6เป็นขึ้นไปนะครับผมนะรอบที่6ขึ้นไปเนี่ยของมันจะห่วยแล้วนะมันก็เลยไม่ค่อยน่าจะคุ้มนะดังนั้นแนะนำนะครับว่ารอบที่1รอบที่6เนี่ยเอาของรางวัลสำคัญสำคัญมาให้หมดนะครับนะ พูดง่ายก็คือพยายามล้างตู้แหละรอบ1ถึงรอบ6ล้างตู้ส่วนรอบ7ขึ้นไปเนี่ยมีแต่ของไม่ค่อยจะน่าสนใจละ นะ สองอย่างเนี่ยเอามาให้ได้นะครับผมนะเศษของ โนโดกะนะครับผมแล้วก็เหรียญตายศนะครับนะเอามาเรียบร้อยพอเราแลกของในร้านค้าเสร็จแล้วนะครับผมนะ
これより粛清を始あれ？
เราไม่ต้องการของต้องการละทีนี้จะมีคำถามตามมาแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป
先生？何
ด่านนี้
革革命の時間だ。
ขึ้นชื่อเรื่องการฟาร์มตังบ้างนะครับการวิธีการหาเงินนะครับผมจากกิจกรรมด่านนี้นะก็หลังจากที่คำนวณมาเรียบร้อยแล้วลงด่านที่คุ้มสุดครับผมก็คือด่าน6นะครับนะเพราะด่าน6เนี่ยเราจะได้ทั้งตุ๊กตาแม่ลูกดกครับผมแล้วก็ได้เครปมาด้วย2อย่างพร้อมๆกันซึ่งแน่นอนครับผมพอเราได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาพวกตุ๊กตาแม่ลูกดกนะครับผมมาไขพวกนี้ตามปกติ
レッドウィンター事務局へ
ไขพวกนี้ตามปกติ
ようこそ。
ส่วน
これよりお疲れ様
นะครับผมเครปนะครับผมนะเราก็จะเอามาแลกเอาตังค์นะครับนะ
です。いただいた支援物資に応じて私たちからも何かお返しをしますね。
ดังนั้นนะครับผมนะถ้าจะฟาร์มตังค์ดีๆนะก็แนะนำด่าน6นะครับนะหลังจากที่แลกของในร้านค้าหมดก่อนนะย้ำว่าแลกของในร้านค้าหมดก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาฟาร์มด่าน6นะ
ふふふ、革命の時間だ。
โอเคครับวันนี้ก็คงจะมาแนะแนวทางการเล่นกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับนะขอขอบคุณที่รับฟังจนจบหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ